โกนผมแต่ยังสวย 7 ดาราสาวครั้งหนึ่งในชีวิตเคยโกนผม บางคนทำไปเพื่ออยากทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่ บางคนทำไปเพื่อแสดงหนังให้สมบทบาท และด้วยโรคร้ายต่างๆที่เข้ามาในชีวิต จะมีใครบ้างแล้วแต่ละคนนั้นจะโกนผมเพื่ออะไรไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 7 พิมพิมพาดา เริ่มเปิดกันที่นักแสดงสาวคนเก่งที่ในช่วงนั้นทำเอาหลายคนทั้งตกใจและเป็นห่วงกันหนักมาก เมื่อเธอได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเป็นมะเร็งรังไข่ในวัย 36 ปี หลังจากไปตรวจร่างกายมาอย่างละเอียด ก็ต้องทำการเข้ารับการรักษาด้วยคีโมบำบัดทำไปทั้งหมด 6 ครั้ง โดยแต่ละครั้งก็ผ่านมันไปด้วยดี ซึ่งเธอก็ได้ออกมาเปิดใจบอกด้วยว่า หลังทำคีโมเสร็จเส้นผมก็หลุดออกมาอย่างง่ายดาย ออมพิยดาจึงแนะนำให้โกนหัว หลังจากโกนแล้วจึงหาวิกหรือหมวกมาใส่และออกมาใช้ชีวิตแบบปกติแถมเธอยังได้ให้กำลังใจทุกคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยว่ากายป่วยได้แต่ใจห้ามป่วย และเป็นกำลังใจให้เดินหน้ากันต่อไปด้วยกัน อันดับที่ 6 ตั๊กบงกชนักแสดงสาวสะใภ้หมื่นล้านที่ครั้งหนึ่งเคยมีภาพของเธอโกนผมและนุ่งขาวห่มขาว เข้าวัดปฏิบัติธรรมถือศีลเป็นชีมาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงปี 2559 โดยสาเหตุที่เธอบวชนั้นเพราะอยากให้ผลบุญกุศลครั้งนี้ให้แม่ของเธอได้หายจากอาการที่ป่วยหนักหลังจากในช่วงนั้นเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมานานหลายเดือน งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างรู้สึกประทับใจกันเป็นอย่างมากพร้อมส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่ายกันเป็นอย่างดี อันดับที่ 5 นิ้งชัญญา มาต่อกันที่นักแสดงสาวหน้าเก๋ที่ในช่วงนี้กระแสของเธอนั้นเป็นที่โด่งดังกันเป็นอย่างมาก โดยล่าสุดหลังจากที่ได้มีภาพแซะหนังไทยที่ใช้เอฟเฟกต์ปลอมในการทำหัวโล้นแบบไม่เนียนมาล้อเลียนกัน งานนี้สาวนิ้งอดใจไม่ไหวออกมาโพสต์ภาพที่ตัวเองครั้งหนึ่ง เจ้าตัวเคยเล่นหนังเรื่อง The Deadline ที่รับบทเป็นสาวป่วยเป็นมะเร็งทำให้ต้องมีฉากที่โกนผม ซึ่งสาวนิ้งนั้นก็ลงทุนโกนผมจริงๆ เพื่อให้สมบทบาท เรียกได้ว่าในช่วงนั้นเธอได้ใจแฟนๆอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ 4 หนิงปณิตา นักแสดงสาวชื่อดังที่ครั้งหนึ่งเธอเคยตัดสินใจเข้าพิธีปลงผมครั้งแรก ในโครงการบวชพุทธสาวิกาศีลชีวิตถวายพ่อที่เสถียรธรรมสถานในวันที่ 13 ตุลาคม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 พร้อมนักบวชหญิงอื่นๆกว่า 239 ชีวิต เป็นเวลายาวนานถึง 7 วัน โดยเธอได้บอกว่าตัดสินใจเพียง 2 วัน ตอนแรกมาถวายบาตรเห็นผู้คนบวชมากมายเลยรู้สึกปลื้มปิติ วันนั้นเลยตัดสินใจขอบวชด้วยนั่นเอง อันดับที่ 3 เอมมี่อมรวรรณเป็นกระแสดราม่าอยู่ไม่น้อยเมื่อสาวสุดแซ่บได้ออกมาเผยภาพตัวเองโกนหัว แต่ถูกมองว่าแค่อยากจะสร้างภาพ โดยแท้จริงแล้วที่เธอปลงผมบวชนั้นเพียงเพราะในครั้งนั้นพ่อของเธอป่วย พ่อเคยบอกว่าอยากจะบวชตลอดชีวิต แต่สุดท้ายพ่อก็จากไปโดยที่ไม่ได้บวช เธอจึงคิดว่าในขณะตอนนี้ที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ร่างกายยังไหวอยู่ เลยขอบวชให้คุณพ่อเพียงแค่อยากทำความดีตอบแทน และตั้งใจบวชนานถึง 15 วัน อันดับที่ 2 นุกซี่อัญญพัฒน์กำลังเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อแฟนสาวของนักร้องชื่อดังอย่างปูแบ็คเฮดต้องเข้ารับการรักษามะเร็งเต้านม และหลังจากการทำคีโมนั้น ผลที่ตามมาก็คือผมร่วง หนุ่มปูจึงรับบทเป็นช่างตัดผมจำเป็น ตัดผมให้แฟนสาวอย่างด้วยความตั้งใจ เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาผู้คนเข้ามาให้กำลังใจเธอกันเป็นจำนวนมาก อันดับที่ 1 กิ๊กมายุริน ปิดท้ายกันด้วยนักแสดงสาวที่เป็นผู้ใจบุญอย่างถ่องแท้ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยโกนผมและใส่ชุดนักบวชเพราะเธอนั้นอยากจะละทางโลกแบบแท้จริง ด้วยการบวชที่ประเทศพม่าเป็นระยะเวลายาวนานถึง 7 เดือน ซึ่งหลังจากบวชครั้งนั้นมาแล้ว เธอก็ยังคงเป็นดาราขวัญใจของใครหลายๆคน ที่อยากจะศึกษาธรรมะได้อย่างดี เป็นไอดอลของใครหลายๆคนได้มากมายเลยทีเดียว